วรวุฒิผู้แทนมอบนะครับ
ครับ
ติดตามเลยครับฝีมือของเมืองไทยกับต่วนเป๋ดุเดือดเข้มข้นระดับไหนครับ
คู่นี้ชกเสร็จแล้วครับยังมีรางวัลอีก ให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ มาดูครับเมืองไทยส.บุญเยี่ยมฟอร์มล่าสุดสับศอกน็อกสึนามิในขณะที่ตวนเป๋เกียรติคมสิงห์ครับฟอร์มล่าสุดเตะแขน เส้นพลิกเลยครับกลางปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงน็อกมาทั้งคู่
เป็นมวยใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์
เชื่อว่าแฟนๆพันธุ์แท้ทั่วประเทศน่าจะ มากกว่า ยี่สิบ ล้านเฝ้าชมคู่นี้
ครับแต่ที่สำคัญทั้งสองคนครับเมืองไทยและตวนเป๋นี่เป็นมวยในดวงใจของมิตรรักแฟนมวยเจ็ดสีทั้งคู่เลยทีเดียว เมื่อทั้งคู่มาเจอกันฉะนั้นก็ต้องชั่งใจเลยครับว่าท่านจะเชียร์ใครครับ
ส่วนเป๋ก็ถือว่ามีแฟนตามเชียร์ตามชมมากมายนะครับในขณะที่เมืองไทยก็อาวุธที่ร้ายกาจก็คือศอก
โอ้โหคู่นี้ ศอกซ้ายของเมืองไทยกับเตะก้านคอเตะขวาของต่วนเป๋ครับ ดูครับลุ้นให้ดีครับอาวุธเด็ดของทั้งคู่
มีดีคนละอย่างเลยครับ
จบสั้นหรือจบยาว
ตอนนี้ตวนเปให้สัมภาษณ์ก่อนชกมีความมั่นใจสูงครับ อดีตแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของเจ็ดสีนะครับคนนี้ฮะแต่ว่าแชมป์ตอนนี้เป็นของสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ซึ่งไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียอยู่ณเวลานี้ครับ
แม่ ตวนเป๋เกี่ยวขาเมืองไทยได้เงื้อแล้วนะครับ ไม่ได้จังหวะเพราะอยู่ระยะห่าง
<laughs> ดูครับต่อยได้แต่เจอถีบครับ แม่ตอนหลังครับตวนเป๋นั้นมีอาวุธเพิ่มขึ้นมากขึ้น
นี่เขาเขาทักทายสวัสดีกันแบบแรงๆแล้วนะครับ
ส่วนเปนี่ พี่น้องแฟนมวยจำสไตล์การชกของเขาดีครับประเภทเตะรวบข้างล่างนี่เก่งมาก ซ้ายนี่เอาไว้ยืนคุณชัยทัศน์ขวาทำงานอย่างเดียว
เป็นนักมวยที่อยู่ใกล้ๆแล้วเตะได้นี่หายากนะครับ
ตีเข่าก็ขาขวาครับเตะก็ขาขวา ซ้ายนี่มีไว้ยืนครับ นี่เห็นไหมครับ
โอ้ติดหัวไหล่ครับ
จะขึ้น
เอาครับ
<laughs> โดนหลังเท้าไปทิ้งแล้วนะครับเมืองไทย เมื่อสักครู่ไม่ถึง
แต่ยังไม่พลาดครับ
ส่วนเปก็ต้องระวังครับศอกมหาภัยอันไร้กาจของเมืองไทยนี่ยังไม่สำแดงเดชครับ
ในช่วงน้ำหนักร้อยปอนด์เศษๆครับเมืองไทยตอนนั้นกำลังพุ่งแรงครับ ก็เป็นมวยเงินเดือนนะครับหมายถึงว่าชกทุกครั้งมั่นใจได้ ศึกเงินล้านลุมพินีเป็นว่าเล่น
อันนี้ไม่ง่ายเหมือนที่คิดแล้วครับเมืองไทย เจอตวนเป๋ จากปานสุมอุบลราชธานี เรียกว่าอีสานทั้งคู่แล้วครับบุรีรัมย์กับอุบล
เอานวมเอานวมเอานวมปิดจมูกแล้วจะเตะขานะครับ จับตาดูนะครับรีบไปทำธุระแล้วรีบกลับมาด่วนเลย
เราก็ไปลุ้นกันครับวันที่สิบหกธันวาคม
เมืองไทยกับตวนเป๋ร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ยกแรกเห็นแล้วนะครับอาวุธหนักๆหลักๆจบสั้นหรือจบยาวครับตามเลยครับ
ครับ มาชมกันต่อครับยกที่สองคู่เอกนำรายการมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ครับ ตวนเป๋ยังมีขวาครับ
มวย
เมืองไทยพยายามเบียดเข้าหาครับแล้วก็หาช่องจะสับศอก
ขวากับซ้ายครับมวยคู่นี้เอาครับ เป็นมวยซ้ายครับแต่ว่าขวานั้นมีครับอ้าวครับจะศอกเขาเจอศอกก่อนแล้วครับเมืองไทย
โอ้ครับ เกี่ยวแล้ว เอาศอกสู้เลยวันนี้ต่วนเป๋
เครื่องติดเร็วนะครับตวนเป๋วันนี้ โดยปกติสาม
อ้าว
สี่ ห้าวันนี้สองเริ่มติดแล้ว
ใจใหญ่กว่าตับเหมือนกันครับวันนี้ต่วนเป๋
โอ้เอาครับเสียบซ้ายครับขอคืนเตะขวามา อ้าวตวนเป๋จะทำยังไงสับไม่โดนครับ
ใคร
โดน
ใครจะยิ่งใหญ่ครับวันนี้
โอ้โห
เมืองไทยเกียร์หน้าอย่างเดียวครับเกียร์หลังยังไม่มี เกียร์หน้าอย่างเดียว โอ้
เอาครับอยากได้ชอบเลยครับเมืองไทยเจอ
โอ้
กลางหลังครับ โอ
เตะด้วยแข้ง้ เตะด้วยแข้งนะครับยืนอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเตะสูงมาก
เตะสะเทินน้ำสะเทินบกเลยครับขวาของต่วนเป๋
โอ้ยเอาครับศอกขวาแลกกับแข้ง โอ้ยกนี้มาแรงแล้วครับ
นี่
สับอีกที
ลูกนี้ต้องเป็นของเมืองไทยฮะแต่ต่วนเป๋ชิงทำก่อน
ศอกซ้ายยังไม่เห็นนะครับศอกซ้ายของเมืองไทยยังไม่เห็น
เมืองไทยเจอโจทย์ยากเข้าให้แล้วครับวันนี้
โอ้โดนหมัดอีกแล้วครับ หมัดมาแข้งไปสับ โอ้สับอีกที
อ้าว
มาแข้ง หมัด โอ้ยกนี้ครับมาแรงแซงโค้งเลยครับ
วันนี้ต่วนเป๋ก็ ทำฟอร์มส่งท้ายปีเก่าหรือเปล่าเพราะนี่เดือนธันวาเดือนสุดท้ายแล้วคุณธนกร
มามาดุมาดุจริงๆครับต่วนเป๋วันนี้
มาแล้ว โอ้และสามคู่ที่ผ่านมานะน้ำเงินครับเข้าป้ายวันนี้จะลุ้นครับเป็นศึกมุมน้ำเงินหรือจะมีแดงแซมหมัดมาหมัดไป
เมืองไทยยังไม่มีช่องสับศอกเลยครับ
อ่าครับสับสับ
ต่วนเป๋สับก่อน
โอ้โหแล้วดูครับมาอีกท
ต่วนีเป๋สับก่อน
มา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 จะทำยังไงจะตีได้ไม่ได้ยังครับตีไม่ได้
แม่วันนี้ มาแบบ เต็มถังจริงๆครับต่วนเป๋
โอ้ย
ซ้ายขึ้นแล้ว
มาแล้วครับ
ซ้าย
ซ้ายทีขวาที อ่าครับเจาะล่างหมัดมา อ้าวดูครับหมัดแข้ง หมัดมาแข้งไป
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับต่วนเป๋วันนี้
โอ้ขวานะครับโดนครับตัวเป๋
เมาแล้ว
หมด หมดยกครับ
โอ้ เมาเลยครับคุณพระระฆังช่วยนี่หวังล้านสองแล้วครับ ตามต่อเลยครับยกสามใครโดนอะไรแบบหนักๆตามเลย
ยังเป็นเกมห้าสิบ ห้าสิบอยู่นะครับใครพลาดก็มีสิทธิ์ลงเปลทั้งคู่
มาลุ้นครับอ่าครับแข้งขวาสาบโอ้ยครับ มาดูตั้งแต่ต้นนะครับเป้งก็มาเลยครับสาบอีกทีแข้ง ตอนนี้เมืองไทยได้ใจแล้วครับ
เมืองไทย
ไม่แตกก็หักแล้วครับ
ดูครับเมืองไทยเดินครับได้ใจครับโดนนอนยันหมัดครับ
โอ้โห ยันลูกนี้
โอ้โหโดนจริงๆครับไม่ใช่การแสดง สับอีกแล้วครับ
ลุ้นใน เล่นกำลังกันแล้วครับตอนนี้
ตีได้ไม่ได้ครับ จะตีได้ไม่ได้
เอาแล้วครับ
เอาครับของชอบเลยครับตวนเป๋ โอ้ศอกครับมาเลยครับเสียบ
ศอกซ้าย
อ้าวด้านด้านเสียบ
โอ้โห
อ้าวของชอบครับล็อกมาครับล็อกมาลากมาลากมาตียังครับยังไม่เข้ามาครับซ้ายได้ซ้ายมาตีขวาไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นตีขวาโดน
โหมโหมเต็มที่เลยครับเต็มเหนียวแล้วครับตวนเป๋
เล่นกำลังแล้วครับ นอกไปโดนศอกต่วนเป๋ขอจับในแต่ตอนนี้เมืองไทยเกี่ยว เกี่ยวแล้วสับศอก โอ้โห
โอ้ยอ้าวครับเตะผ่านหน้าไปทั้งคู่ครับ
ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้ ใครจะยิ่งใหญ่ครับ ศอกเสียบ หมัด
โดนแล้วครับต่วนเป๋โดนครับ
ก้านคอเอาแล้วครับ
โอ้โห อ้าวดูครับเสียบ คู่นี้เล่นนักหนักทั้งสิ้นครับเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ อ้าวลากมาลากมาตีลากมาลากมาลากมาใครจะตีใครตีตี
สมศักดิ์ศรี
โอ้คนละช็อตคนละทีเลยครับ ของใครของมันเลยครับ
เอาครับใครดีใครอยู่แข้งขวาแข้งขวาโดนเอาครับขวาคืน มาอีกทีเอาร่วงตี
ไปเป็นชุดจริงๆครับต่วนเป๋
แยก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 ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
โอ้ได้ใจแล้วครับเอาครับสับมาแข้งขวามา
ปลายยก
เจียนอยู่เจียนไปนะครับ ดูครับลากมาแข้งได้
โอ้ครับต่วนเป๋เตะแล้วขวางคาไว้ด้วย
หนักหนักเน้นเน้น
อย่ายุบ เมืองไทยอย่ายุบอย่าช็อตนะ
หนักหนักเน้นเน้นอัดกันแล้ว
โอ้นี่ครับตวนเป๋ครับตวนเป๋ครับดูครับ
ฮึด ฮึดขึ้นมาอีก หมดยกสาม หมดยกสามฉีกทุกความมันมวยทีวีท่านเคยเห็นหรือยังครับ
อ่า
เราเชื่อว่าดุเดือดประจำสัปดาห์นั้นแน่นอนแล้วครับแต่ว่าลุ้นสี่กับห้า ทั้งคู่จะคว้าเงินรางวัล ดุเดือดปีที่สี่สิบห้าล้านสองได้ไม่ได้ตามเลยครับ
ชมต่อครับยกที่สี่
เอาครับ ยกที่สี่ครับตามครับเข้ามาออกแข้งก่อนครับ
เกี่ยวแล้วโต้
แข้งขวาอ้าวครับไม่สนใจครับเมืองไทยเตะตัดล่าง
เอา เอามา เอามาใช้แล้วครับนี่ไม้ตายของต่วนเป๋โอ้โห
ลูกเก่งลูกเก่งของเขา
ลูกเก่งเขาเลยแหละครับ โอ้โหมาอีกไม้หนึ่ง
เอาครับตามได้ครับ เสียบโอ
โอ้
ย้ ก้านคอครับดูครับเสียบมาเมืองไทยครับไม่สนใจเดินแข้งขวา
อย่ารับบ่อยๆไม่ดีครับเมืองไทย รับบ่อยๆแล้วมันยุบมันช็อตได้ครับเพราะนี่ยกสี่แล้วครับ
เอาครับดูครับ แล้วเกี่ยวไว้เลยครับขาขวา
นี่เป็นมวยไทยเจ็ดสีที่ ไทยไม่ได้ดูและจะเสียดายไปอีกนานนะ
อ้าวพับลงไปบ้างครับ
เวียงลงไปได้เหมือนกัน
ตวนเป๋ ข่าว อ้าวตีมาตีมาดูครับใครจะตีได้ใครจะตีได้ได้ไม่ได้อ้าวเมืองไทยดันแข้งอ้าวโดนครับดูครับแข้งซ้ายคืน
โอ้ นิ่งๆแล้วครับตวนเป็ดเอาแล้วครับคอยเน้นขวาแล้วตั้งรับเอาไว้ล็อกในเอาแล้วครับอยู่ข้างล่างเมืองไทยตวนเป๋อยู่ข้างบน
น้ำ น้ำหนักตัวของต่วนเป๋ทับถมลงไป
เอาอีกล้มอีกหรือเปล่า
อ้าว อ้าวครับตอนนี้ลงไปบ้างครับตวนเป๋
เอาล้มทั้งคู่ล้มทั้ง
โอ้โหนี่มวยใหญ่ครับร้อยสามสิบเอ็ดครับแทงขวาสวยอ้าวลงอ้าวใครลงอ้าวอ้าวครับอ้าวครับดีครับดีครับไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
วันวัดกันที่กำลังอยู่ตอนนี้ครับ วัดกันที่ท่าทรหด หัวใจนั้นดีทั้งคู่อยู่แล้วครับแต่ว่ากำลังนะครับ
ต่วนเป๋ใช้แผนทำแล้วป้องกันตัวทำแล้วป้องกันตัวนะครับ
โอ้ดูครับ เหลี่ยมของต่วนเป๋นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ
เป็นมวยที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างมากมายครับตวนเป๋
โอ้เมืองไทย เมืองไทยลุกช้าแล้วครับ
อ้าวดูครับโดนครั้บแข้งขวาเต็มเต็ม
โอ ยเดิน
อ้าวจะทำไงจะทำไงนี่ครับเหลี่ยมครับโอ้ตวนเป๋ครับ
เอาแล้วครับอีกแล้วครับ คือแกจับแล้วเอี้ยวตัวออกข้างนะทำให้เมืองไทยเนี่ยพลิกไปตีเข่าลำบาก
ก็ถือว่าถือว่ามี แรงปะทะยอดเยี่ยมมาก
โอ้ดูขวาอย่างเดียวครับ ขวาอีกแล้วครับรวบข้างล่าง เอา
โอ้โหแล้วดูสิครับ
อย่างก็จะปิดเกมเลยนะครับตวนเป๋
โอ้เมืองไทยครับอ้าวลุกเร็ว
โอ้ลุกเอาหัวใจ
อ้าวครับสาบ หมุนมาเสียบอ้าวด้าน
เอาขวางครับออก
ป้องกันตัวครับ
โอ้แล้วขวางไวครับ
โอ้เอาลูกเก๋าแล้วครับอ่ะ
เอาแล้วครับ หมดยกสี่เราจะ ชมและเชียร์กันต่อครับยกสุดท้ายดูอาวุธลับกันยกนี้ครับไทยจะใช้อาวุธลับ
อ่าโดย โดยเฉพาะศอกอันตรายศอกมหาภัยของเมืองไทยครับโอ้
โอ้นี่ครับโอ้แข้งขวาของต่วนเป๋ครับ สับซ้ายอ้าวดู ดันครับ เจอแข้ง สับอีกแล้วครับไม่โดน
พยายามจะใช้ศอกแล้วครับ
โดนแข้ง อ้าวครับสับโอ้ยโดนครับ
วง
แม่ลูกนี้
นี่ฉลาดคิดนะครับถือว่าเป็นเกมเป็นเกมฉลาดคิดของตวนเป๋
วงใน วงในเมืองไทยนะดูจะเหนื่อยแล้วครับก็เหลือลูกสับศอกลูกหมัดเนี่ยจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า
เอาครับมาตามต่อครับต่วนเป๋วันนี้แกร่งเหลือหลายครับแข้งขวาสับซ้ายเอาครับต้องมีอาวุธนำครับแข้งขวาเกี่ยวครับ
ส่วนเป๋เองก็ลองของไม่ได้นะครับลูกศอกอันตรายนี่ ได้ทีเดียวครับ
เก็บศอกครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเก็บศอก
ถึงให้โอกาสทีเดียวครับ โดนก็โดนนะต้องเสี่ยงทีเดียว เป็นความฉลาดจะเป็นเกม ป้องกันตัวของต่วนเป๋แหละครับที่เอามาใช้ยกนี้
แล้วดูครับพอมีจังหวะแกเด้งทันทีครับ โอ้เมืองไทยครับตอนนี้เจอมวยอย่างนี้งงครับ ชกยากชกเย็น มาดูต่อครับ ดูครับสับอีกแล้วครับโอ้ไม่ได้ครับ
มาใช้ยกห้าครับ คือต่วนเป๋ก็โดนนะลูกศอกครับยกสามยกสี่ก็โดนนะแต่ว่า พอเมืองไทยโดนบ้างแล้วครับ ยกห้าโดนยกสี่นี่โดนหนักครับ
นี่ครับแผนเก็บศอก ก็คือรวบแล้วครับ รวบแขนรวบข้างล่างแล้วก็กอดแน่นๆ
เหลือแต่หัวใจแล้วครับเมืองไทย
โอ้นี่ครับพอยืนห่างก็เจอแข้งอยู่ใกล้ก็เจอรวบ
แข้งขวาของต่วนเป๋นี่ต้องยอมรับว่าแกแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆครับ
เอาครับยังมีครับยังมีเวลาเอาครับบังได้อารวบครับอ่าไม่ยอมให้จับ
นี่ฮะ ไม่ให้โอกาสแล้วครับ
แม่ไม่รู้จะเข้ายังไงครับขอสักทีครับเมืองไทยบอกอย่างนี้ครับ
เมืองไทยนั้น แขนล้าแล้วนะครับลูกเตะขวาของตวนเป๋
แม่ไม่ยังครับ ได้ศอกเดียว ดูต่อ
นี่ครับจังหวะ
แล้วการคอครับ สับอีกทีโอ้ยอ้าวครับสับส่วนเป๋จะโดนไม่โดนครับอ้าวจะตีได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่า
จบแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักสู้หัวใจเพชรทั้งคู่ด้วยครับ นี่เป็นการสู้กันสุดยอด เต็มเหนียวนะครับ คู่เอกของอาทิตย์นี้ ต้องชมเลยครับว่าสภาพร่างกายของต่วนเป๋นั้นฟิตเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ชนะไปครับท่ามกลางสายตาแฟนพันธุ์แท้ นับเป็นสิบล้านคนนะครับ